บ้านที่เราอยู่ตอนนี้นะครับเป็นบ้านของโครงการ Villazo 11 พหล-อารีย์นะฮะซึ่งที่นี่เป็นบ้านเดี่ยวสุดหรูใจกลางเมืองนะฮะทุกคนที่ทั้งโปรเจกต์เนี้ยมีบ้านอยู่แค่ 4 หลังเท่านั้นเอง ราคาขายของที่นี่อยู่ที่ 55 จนถึง 80 ล้านบาท โปรเจกต์บ้านที่มันเป็นโปรเจกต์บ้านราคาสูงที่อยู่ในเมืองแบบนี้เดี๋ยวนี้มีให้เห็นเยอะขึ้นมากเลยนะครับ Villazo เองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะตัวบ้านของที่นี่เขาจะมีดีไซน์ที่มันดูแปลกตาไม่เหมือนใครนะครับและสิ่งที่เขาเน้นมากเลยคือ privacy ของการอยู่อาศัย วันนี้มีรายละเอียดของดีไซน์จะมาเล่าให้ฟังเยอะมากเลยนะครับจะเป็นยังไงไปชมกัน โครงการนี้มีชื่อว่า Villazo 11 พหล-อารีย์นะครับที่มาของเลข 11 เนี่ยคือเขาอยู่ในซอยพหลโยธิน 11 นั่นเองเข้าจากปากซอยมาประมาณสัก 800 เมตร ก็จะเจอตัวโครงการนะครับทำเลย่านอารีเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้แล้วแหละทุกคนว่ามันเป็นชุมชนเมืองที่มีคนอยู่อาศัยค่อนข้างจะหนาแน่น เจ้าของโครงการเนี่ยเขาก็เลยวางคอนเซปต์ของบ้านที่นี่ให้เป็นบ้านที่เน้น privacy ให้คนในบ้านเนี่ยได้รับความเป็นส่วนตัวมากๆ เหมือนเข้าบ้านมาเนี่ยเพื่อหนีจากความวุ่นวายของตัวเมืองซึ่งมันก็จะสะท้อนมาให้เห็นในดีไซน์ของบ้านหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูกันเอง ก่อนอื่นนะฮะจะพูดถึงสเปคบ้านของที่นี่ก่อนนะครับ บ้านที่นี่จะเป็นบ้านเดี่ยว 4 ชั้นครึ่ง พื้นที่ใช้สอยของเขาเนี่ยประมาณ 650 ถึง 750 ตารางเมตรนะครับ แล้วอยู่บนที่ดินประมาณ 63 ถึง 73 ตารางวานะครับ ซึ่งความจริงขนาดที่ดินเขาไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคน แต่เขาสามารถทำบ้านได้ไซส์ใหญ่มากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นบ้าน 4 ชั้นครึ่ง สไตล์ภายนอกของเขาเนี่ยมันจะเป็นบ้านทรงโมเดิร์นนี่แหละทุกคน มันจะมีความเหลี่ยมๆ มีความคมๆหน่อยนะครับ แต่เขาลดทอนความแข็งอันนั้นเนี่ยด้วย texture ของวัสดุ จะใส่เป็นพวกไม้ พวกหิน พวกต้นไม้อะไร เพื่อให้มันแบบดู soft ลงมา แล้วตัววัสดุหลักที่เขาชอบใช้เนี่ยจะเป็นกระเบื้องลายหิน travertine หิน travertine เนี่ยหลายๆคนจะเห็นบ่อยมากเลยในตามอาคารของยุโรปหรือของนิวยอร์กอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดเขาใช้หินจริง ๆ เลยมันจะแพงมากเลยนะครับ ดังนั้นเขาเลยใช้วัสดุทดแทนก็คือกระเบื้องลายหินนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะครับคือตัวประตูหน้าของเขานะฮะประตูหน้าเขาจะใช้เป็นประตูชัตเตอร์ที่เวลาเราปิดลงมาเนี่ยมันจะสนิทเลยนะครับคนข้างนอกมองเข้าไปก็จะไม่เห็น แล้วก็มันจะช่วยเพิ่ม privacy ให้กับลูกบ้านด้วย แต่เวลาเราเปิดเนี่ยเราก็กดรีโมทนะครับแล้วมันจะ เลื่อนขึ้น ไปเก็บตรงบริเวณฝ้าแบบนี้นะฮะซึ่งมันจะช่วยประหยัดพื้นที่ในการแบบทำประตูอ่ะมันจะเหมาะมากเลยกับบ้านที่มันเป็นบ้านในเมืองแบบนี้ ส่วนภายในตัวบ้านนะครับเขาจะทำเป็นที่จอดรถนะฮะที่จอดรถของบ้านหลังนี้จะจอดได้ 4 คัน ก็คือเป็น2คูณ2ตรงนี้นะครับส่วนคันที่ 5 จะอยู่ด้านข้างตรงนี้ที่จะมีที่เล็กๆอีกคันหนึ่งที่สามารถจอดพวกรถมินิอะไรแบบนี้ที่มันไซส์เล็กหน่อย แล้วก็ภายในที่จอดรถตรงนี้เขาจะมี detail ด้วยนิดนึงคือเขาทำการหุ้มพวกเสา หรือว่าตกแต่งด้วย lighting อะไรต่างๆ เพื่อให้ตัวลานจอดรถเนี่ยมันดูสวยงามมากขึ้น คือเขาจะไม่ทำก็ได้นึกออกปะคือจะปล่อยเป็นแบบเสาเปลือยๆก็ได้นะครับ แต่มันจะดูไม่สวยงามไง แล้ววัสดุที่เขาใช้ก็คือกระเบื้องลายหิน travertine เหมือนกัน ซึ่งมันจะต่อเนื่องมาจากตัวอาคาร คือกระเบื้องเนี่ยจะมีการแบบต่อลายกันนะครับ หรืออย่างตรงที่มันเป็นเข้ามุมอะไรแบบนี้จะมีการตัดกระเบื้องตรงกลาง แล้วเอามา wrap ตัวเสาแบบนี้นะครับ เพื่อให้มันดูแบบเหมือนกับหินมากขึ้นอ่ะ แล้วในเนื้อกระเบื้องอ่ะมันมีรูพรุนเหมือนกับหินจริง ๆ เลยนะ แล้วเขาบอกว่าเขาใช้ยี่ห้อที่แบบลายมันจะ random 100%นะครับทำให้ทุกอย่างมันดูแบบธรรมชาติที่สุดอะไรแบบนี้ เดินถัดเข้ามาด้านในนะฮะทุกคนตรงพื้นที่ชั้นหนึ่งตรงนี้เราจะเจอกับโถงต้อนรับก่อนที่จะมีลิฟต์สำหรับกดขึ้นไปยังชั้นอื่นๆ แล้วก็จะมีเก้าอี้ที่นั่งสำหรับแบบถอดรองเท้าใส่รองเท้าอะไรแบบนี้ซึ่งเมื่อต้องใส่รองเท้านะฮะเขาก็จะมีห้องเก็บรองเท้านะครับซึ่งซ่อนอยู่ผนังตรงนี้ ห้องนี้มันจะเป็นห้องที่สามารถแบบใส่รองเท้าได้เป็นร้อยคู่เลยนะฮะเราเผื่อบางทีเราจะมีอุปกรณ์อะไรที่ต้องใช้ตรงนี้เราสามารถมาเก็บในห้องนี้ได้ ตรงนี้เขาดีไซน์ให้ประตูเนี่ยมันเนียนไปกับผนังตรงนี้เลยนะครับมันจะได้ดูเรียบร้อยกว่า เวลาแบบใครไปใครมาก็จะไม่รู้ว่ามันมีห้องเก็บรองเท้าอยู่ตรงนี้ ตัวโถงต้อนรับตรงนี้เขาจะใส่เป็นผนังกระจกแบบนี้นะครับเพื่อให้เราสามารถนั่งแล้วมองออกไปเห็นพื้นที่ข้างนอกได้ แล้วข้างนอกเนี่ยเขาจะทำเป็นสระว่ายน้ำเอาไว้ แล้วตรงกำแพงบ้านเนี่ยเขาจะใส่เป็นพวกสวนแนวตั้งนะครับ ซึ่งพวกสวนแนวตั้งพวกนี้ อันนี้เขาใช้เป็นต้นไม้ปลอมนะฮะ ดังนั้นเราก็ไม่ต้องดูแลนะครับ การทำแบบนี้มันทำให้พื้นที่โฟเย่ตรงนี้มันน่านั่งน่าใช้งานแล้วก็ดูไม่อึดอัด แล้วตัวสระว่ายน้ำของบ้านหลังนี้คือเขาจะให้มาเป็นสระความยาว 17 เมตรนะครับ ซึ่งจะยาวขนานกับตัวบ้านเลยนะฮะ ความกว้างมันไม่ได้กว้างมากประมาณ 2 เมตร 2 เมตรครึ่งอะไรแบบนี้ แต่ว่า เราสามารถว่ายน้ำออกกำลังกายได้จริงจังเลยนะ เพราะว่ามันยาว แล้วก็ตรงปลายสุดเนี่ยมันจะมีตัวจากุซซี่ด้วยนะครับ ที่เราสามารถมานั่งแช่น้ำดูวิวตรงนี้ได้ ขึ้นมาที่ชั้น 2 นะครับ ชั้นนี้มันจะแบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 โซนนะฮะ โซนที่อยู่ด้านหน้าบ้านเนี่ยมันจะเป็นห้อง living area ซึ่งมันจะเป็นโถงใหญ่สำหรับต้อนรับแขกนะครับ ถัดมาตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นโถงลิฟต์แล้วก็เป็นโถงบันไดสำหรับเดินขึ้นไปยังชั้นต่อๆไป แล้วก็ถัดเข้าไปด้านในสุดฝั่งที่อยู่ติดกับหลังบ้านเนี่ยมันจะเป็นห้องรับประทานอาหารนะครับที่จะอยู่ติดกับส่วนครัว ตัวห้อง living area เนี่ยทุกคนมันจะเป็นห้องที่ได้พื้นที่ที่ OR ที่สุดในบ้านเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่เขาใหญ่ ตรงนี้มันจะเป็นโถงแบบ double volume นะครับสูงประมาณ 6 เมตรนะฮะแล้วก็ข้างๆเนี่ยมันจะเป็นผนังกระจกขนาดใหญ่ 2 ฝั่งเลยนะครับที่จะดึงแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องนี้ ให้มันดูไม่อึดอัดดูโปร่งนะครับแล้วก็พวกที่นั่งเนี่ยโซฟา lounge chair ต่างๆเนี่ยสามารถรองรับแขกได้ 7-8 คน สบายๆแล้วด้านข้างตรงนี้นะครับจะมีประตูสำหรับเปิดออกไปยังระเบียงด้วยนะฮะซึ่งเป็นระเบียงขนาดใหญ่พอสมควรเลยทุกคนตรงนี้เขาจะทำเป็นหญ้าเทียมเอาไว้แล้วก็จะมีบางส่วนที่ปูกระเบื้องด้วยนะครับเผื่อเราจะใช้มันเป็นพื้นที่ที่เชื่อมโยงต่อจากข้างในออกไปยังข้างนอกเวลาที่แบบบางทีเรามีแขกมาเยอะๆเพราะว่าตรงนี้สามารถวางพวกเฟอร์นิเจอร์ outdoor ได้แบบเต็มที่เลยแล้วก็ตรงริมระเบียงนะฮะเขาจะปลูกเป็นต้นไม้สำหรับบังสายตาเอาไว้นะครับอันนี้จะเป็นต้นสนใบพายเนอะเวลาคนข้างนอกมองเข้ามาข้างในก็จะแบบมองไม่เห็นแต่คนข้างในมองออกไปข้างนอกเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าเรามองเห็นสีเขียวๆของต้นไม้ที่มันดูแบบร่มรื่นดูสบายตามากขึ้น ธีมการตกแต่งหลักของบ้านหลังนี้นะฮะโทนสีที่เขาชอบใช้ก็คือสีเขียวสีทองแล้วก็สีเบจนะครับแล้วก็ key material หลักๆที่เขาชอบใช้คืออันนี้เลยครับ หินอ่อน Spider Green นะฮะซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นหินที่ผมว่าเป็นสีเขียวที่สวยนะเพราะว่ามันดูไม่ได้ฉูดฉาดเกินอ่ะอันนี้เขาจะต่อลายเป็นลายเชฟรอนนะครับมีการขัดหน้าผิวให้มันดูแบบ matte matte หน่อยนะมันจะได้ดูแบบเข้ากับการตกแต่งของบ้านแล้วเดี๋ยวเราก็จะเห็นการใช้ material อันเนี้ยอีกหลายๆจุดทั่วบ้านเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะอธิบายให้ฟังก็คือระบบ Home Automation ของบ้านหลังนี้นะครับที่เขาติดตั้งมาให้เราเรียบร้อยแล้วมันก็จะคุมทั้งแสงสว่างนะครับแอร์ประตูลงจอดรถแล้วก็ประตูคนเข้าที่เป็น digital door lock นะครับซึ่งทั้ง4ตัวนี้มันจะรวมกันอยู่ในแอปเดียวเลยนะซึ่งดีนะฮะหลายๆคนไปทำ Home Automation แล้วเราจะรู้ว่ามันจะมีหลายแอปอ่ะคือแอปนี้คุมอันนี้แอปนี้คุมอันนี้แล้วบางทีมันไม่สะดวกอ่ะมันปวดหัวแต่อันนี้คือเขาทำมาซึ่งรวมอยู่ในแอปเดียวกันแล้วนะครับมันก็จะสะดวกกับการใช้งาน ตัวห้องรับประทานอาหารนะครับเขาจะอยู่แยกออกมาอีกโซนหนึ่งนะฮะฝั่งที่อยู่ติดกับหลังบ้านห้องนี้จะสามารถใส่โต๊ะรับประทานอาหารได้ประมาณสัก8ที่นั่งนะครับแล้วก็ได้เป็นเพดานสูง double volume เหมือนกันซึ่งถ้าจะว่ากันไปนะฮะบ้านสมัยนี้ที่ผมพาทุกคนไปดูมาส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็นบ้านแบบ Open Plan เนอะ Open Plan คือมันจะมีแบบ Living Dining Kitchen 3 ฟังก์ชันรวมกันอยู่ในห้องโถงห้องเดียวอะไรแบบนี้แต่บ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับคือเขาตั้งใจแยกส่วนกินข้าวออกมาอย่างชัดเจนเลยว่าแบบเฮ้ยห้องนี้ใช้กินข้าวนะอีกห้องนึงใช้รับแขกนะอะไรแบบนี้ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็จะชอบแบบ Open Plan ที่ทุกอันมันรวมกันอยู่ในพื้นที่เดียวมากกว่านะครับแต่ว่าการทำแบบนี้มันก็จะได้เป็นห้องที่ได้เป็นสัดเป็นส่วนมากกว่าแล้วก็ไม่รบกวนซึ่งกันและกันเวลาเราใช้งาน ส่วนถัดมาที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็น pantry ครัวซึ่งจะเป็นครัวของยี่ห้อ RCD นะพื้นที่เขาก็จะมีประมาณนึงอาจจะใช้สำหรับประกอบอาหารเล็กๆน้อยๆนะฮะตรงกลางจะใส่มาเป็นเคาน์เตอร์ island แบบนี้ตัว top เนี่ยจะเป็น top หินควอตซ์นะฮะนำเข้าจากบราซิลเลยนะครับตัวหินเนี่ยมันจะมีรูพรุนน้อยนะครับเวลาเราทำไวน์หกทำอะไรหกตรงนี้มันจะไม่ซึมเข้าไปในเนื้อหินก็จะใช้งานได้ค่อนข้างดีตัวซิงค์ล้างจานเนี้ยจะเป็นของยี่ห้อบลองโก้ เตาอบตู้แช่ไวน์กับเตาไฟฟ้าเนี่ยจะได้เป็นของยี่ห้อ Cooper Bush นะครับก็จะเป็นแบรนด์นำเข้าจากเยอรมันนะครับครัวตรงนี้จริงๆมันไม่ได้เน้นใช้ประกอบอาหารอะไรจริงจังหรอกทุกคนเน้นใช้เก็บของมากกว่าแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในครัวนะครับแต่สมมุติจะทำกับข้าวอะไรจริงๆจังๆที่มันมีกลิ่นมีควันเนี่ย ตรงนี้จะมีประตูที่เปิดออกมาเชื่อมกับครัวไทยนะครับครัวไทยตรงนี้เขาจะให้พื้นที่มาไม่ได้ใหญ่มากแต่มันเน้นสำหรับใช้ประกอบอาหารที่มันแบบมีกลิ่นมีอะไรพวกนี้ได้แล้วก็เขาเอามาอยู่ติดกับห้องนี้เพราะเขาต้องการจะให้มันเป็นครัวของเจ้าของบ้านใช้เองแต่สมมุติว่าเรามีเมดมีแม่บ้านอะไรเงี้ยเราอยากให้มีครัวอีกชุดหนึ่งเนี่ยสามารถทำเพิ่มข้างล่างได้ตรงนี้จะมีประตูที่เปิดออกไปเชื่อมกับพื้นที่หลังบ้านเดี๋ยวพาไปดู สำหรับพื้นที่หลังบ้านนะฮะทุกคนก็จะเป็นโซนที่แม่บ้านเขาใช้ทำงานเป็นหลักนั่นแหละนะครับมีพวกลานซักล้างมีอะไรต่างๆนะฮะพื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่เขามีการบริหารจัดการค่อนข้างดีสิ่งที่อยากจะให้ดูคืออันนี้งานระบบตรงนี้ก็จะมีทั้งปั๊มน้ำมีปั๊มสระว่ายน้ำใช่ไหมครับแล้วก็จะมีคอมแอร์ของบ้านหลังนี้เขาจะใช้เป็นไดกินรุ่น VRV ข้อดีของมันก็คือมันเป็นแอร์ที่รวมคอมเพรสเซอร์แอร์ของทางบ้านมาไว้อยู่จุดเดียวกันคือตรงนี้แล้วเวลาช่างจะมา service มาอะไรต่างๆเนี่ยสามารถมาที่ตรงนี้ที่เดียวได้เลยมันจะเป็นการรวมความร้อนที่เกิดจากแอร์ไว้ที่จุดเดียวกันแล้วเขาเอาความร้อนเนี้ยไปต้มน้ำร้อนแล้วก็เอาน้ำร้อนเนี้ยกลับขึ้นไปใช้ในบ้านนะครับเพื่อเป็นการประหยัดพลังงานซึ่งเขาจะไม่ทำทั้งหมดนี้ก็ได้แต่เขาทำให้แล้วและอีกอย่างหนึ่งก็คือบันไดหนีไฟนะครับบ้านที่สูงเกิน4ชั้นเนี่ยตามกฎหมายมันจะต้องมีบันไดหนีไฟด้วยแต่ว่าบ้านส่วนใหญ่ที่เขาสร้างขายกันเนี่ย เขาจะทำแค่เป็นบันไดลิงธรรมดาแต่บ้านหลังนี้เขาทำเป็นบันไดปูนจริงจังเลยให้เดินขึ้นลงได้สะดวกหน่อยอันเนี้ยมันช่วยเพิ่ม circulation ให้ สมมุติว่าแม่บ้านอยากจะขึ้นไป service ที่ชั้น3ชั้น4เนี่ยเขาสามารถใช้บันไดตรงนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปรวมกับเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็จะได้ privacy ที่มันเพิ่มขึ้นนั่นเอง ต่อมานะครับผมเราจะขึ้นมาที่ชั้น3นะฮะซึ่งมาถึงตรงนี้ผมอยากจะพูดเรื่องหนึ่งก่อนคือเรื่องหน้าต่างกับช่องแสงของบ้านหลังนี้นะครับคือถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ยหน้าต่างกับช่องแสงเนี่ยมันจะหันหน้าไปทางเดียวกันหมดเลยนะครับคือหันไปทางบ้านหลังข้างๆและในขณะเดียวกัน คือบ้านหลังข้างๆเนี่ย ผนังฝั่งที่อยู่ติดกับบ้านเราเนี่ยเขาก็จะไม่มีช่องแสงไม่มีอะไรเลยการที่เขาทำอย่างนี้คือเพื่อเพิ่ม privacy ให้กับคนที่อยู่ในบ้านเพราะว่าสมมุติว่าเราอยู่ในบ้านเนี่ยแล้วเราเปิดหน้าต่างเปิดม่านอะไรแบบนี้เราก็จะมั่นใจได้ว่าบ้านหลังข้างๆเขาจะไม่มองเข้ามาในบ้านหลังนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยคือเขามีการตกแต่งให้ตัวผนังของบ้านหลังข้างๆให้มันดูสวยงามดูคลีนดูสะอาดตาด้วยนะครับเพราะว่ามันจะกลายมาเป็นวิวให้กับบ้านหลังนี้นั่นเองที่ชั้น3เนี่ยเขาจะมีห้องนอนอยู่2ห้องนะครับทั้ง2ห้องนี้มันจะเป็นห้องที่มีห้องน้ำในตัวหมดเลยนะฮะแต่ว่าในบ้านตัวอย่างหลังนี้เขาไม่ได้ตกแต่งให้ดูมันจะเป็นห้องเปล่าๆก่อนนะครับแต่เดี๋ยวจะพามาดูห้องนี้ซึ่งเป็นห้อง Family Room ตัวห้อง Family Room เนี่ยทุกคนมันจะเป็นห้องนั่งเล่นที่ 2สำหรับคนในบ้านใช้งานกันเองนะครับ คือไม่ได้เน้นรับแขก ห้องนี้เขาจัดฟังก์ชันออกมาน่าสนใจเหมือนกัน คือตรงนี้จะเป็นโซฟาสำหรับนั่งดูทีวี นั่งดูหนัง แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขามีการทำเป็นเหมือนกับบาร์เครื่องดื่มเล็กๆนะฮะ ที่บางทีเราอาจจะอยากได้เครื่องดื่มมาจิบไประหว่างที่เรานั่งดูหนังไปด้วยก็สามารถทำได้นะครับ แล้วตรงนี้มันสามารถทำเพิ่มได้ถึงขั้นว่าทำเป็น pantry เล็กๆ หรือใส่ตู้เย็นอีกอันหนึ่งก็สามารถทำได้เหมือนกัน และตรงข้ามกันฝั่งนี้นะครับเขาจะทำเป็นที่นั่งแบบเหมือนกับปลูกต้นไม้ทำงานอดิเรกอะไรเงี้ยของเจ้าของบ้าน พื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นที่นั่งที่อยู่ติดกับหน้าต่างได้แสงธรรมชาตินะแล้วมันจะมีลูกเล่นดีไซน์อีกอย่างหนึ่งคือข้างบนเนี้ยเขาทำเป็นสกายไลท์แต่อันนี้เป็นสกายไลท์ปลอมนะสกายไลท์ของจริงคือมันจะต้องเป็นแสงธรรมชาติส่องทะลุหน้าต่างมาใช่ไหมครับแต่นี้คือเขาใส่เป็นหลอดไฟ LED นะทุกคนซึ่งเนียนมากเลยนะคือถ้าเกิดไม่บอกว่ามันเป็นหลอดไฟนี่อาจจะไม่รู้นะครับแล้วก็ข้างบนนี้เขาก็ใส่เป็นพวกไม้เลื้อยไม้ประดับอะไรต่างๆ ที่มันให้แบบเหมือนมีต้นไม้ย้อยลงมานะครับซึ่งเป็นต้นไม้ปลอมอีกเหมือนกันก็ไม่ต้องดูแลทำให้พื้นที่ตรงนี้มันดูน่านั่งน่าใช้งานมากเลย สุดท้ายนะครับทุกคนเราจะขึ้นมาที่ชั้น 4 นะครับที่ชั้นนี้พื้นที่มันจะประมาณสัก100 ตารางเมตรนะครับดังนั้นคอนเซปต์เขาก็เลยวางให้มันเป็นเหมือนกับเป็นชั้นเพนท์เฮาส์ส่วนตัวของคนที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับฝั่งหนึ่งจะเป็นห้องนอนตรงกลางจะเป็นห้องแต่งตัวและด้านหลังของผมตรงนู้นจะเป็นห้องน้ำนะครับเริ่มจากห้องนี้ก่อนห้องแต่งตัวของเขานี่คือยิ่งใหญ่อลังการมากนะฮะตรงกลางมีพื้นที่เก็บ accessory นะครับแล้วฝั่งนู้นเป็นกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้านะฮะก็คือจัดเต็มใส่ของได้เยอะมากแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเพราะว่าด้านหลังของผมตรงนี้เขาก็จะมีตู้เสื้อผ้าอีกเซตหนึ่งนะครับที่สามารถเก็บเสื้อผ้าได้อีกเหมือนกันคือเผื่อบางทีว่าเราอยู่กัน2คนไงก็อยากจะแยกโซนโซนนี้ของฉันโซนนั้นของเธอก็สามารถทำได้และเดินถัดเข้ามาด้านในสุดนะครับก็จะเจอกับพื้นที่ห้องน้ำนะฮะซึ่งห้องน้ำของห้องนี้ก็ใหญ่ใช้ได้เลยทีเดียวทุกคน สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้สังเกตก่อนคือประตูนะครับคือเขาไม่ได้ใส่ประตูมาเป็นทางเข้าโล่งๆแบบนี้เลยนะอันนี้มันจะเหมือนกับเทรนด์ของห้องน้ำสมัยนี้ที่เขาอยากให้ห้องแต่งตัวเนี่ยมันสามารถเดิน connect เข้ามายังส่วนของห้องน้ำห้องนี้ได้เลยนะครับแต่สมมุติว่าใครไม่มั่นใจเราก็สามารถแบบปิดประตูบานเฟี้ยมอันนี้ได้นะฮะตัวห้องน้ำเนี่ยวัสดุที่เขาชอบใช้นะครับก็จะเป็นตัวหินอ่อน Spider Green อันนี้นะครับที่เขาจะตกแต่งทั้งโซนอาบน้ำโซนสุขภัณฑ์นะครับรวมถึงเคาน์เตอร์ล้างมือด้วยนะฮะแล้วก็พวกมือจับก๊อกน้ำฝักบัวอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะใช้ของยี่ห้อโคเลอร์อ่างอาบน้ำเนี่ยจะเป็นอ่างหินสังเคราะห์ของยี่ห้อ True Soul นะครับแล้วก็ตัวโถสุขภัณฑ์เนี่ยจะเป็นโถสุขภัณฑ์อัตโนมัติของยี่ห้อโตโต้นะครับ ไม่เปิด เปิดแล้ว <laughs> motion sensor มีดีไซน์อันนึงของตัวห้องน้ำนะที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังคือผนังกระจก ห้องน้ำตัวนี้เขาทำผนังกระจกไว้ทางด้านนี้ และด้านนอกเนี่ยก็จะมีระเบียงอีกชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาทำการปลูกต้นไม้เพื่อบังสายตาไม่ให้คนข้างนอกเนี่ยมองเข้ามาในนี้ได้นะครับ แต่เรามองออกไปก็จะเห็นวิวเห็นต้นไม้ที่สวยงาม การทำแบบนี้มันนอกจากจะทำให้ห้องน้ำมันดูโปร่งขึ้นแล้วเนี่ยทุกคน มันยังมีข้อดีที่ 2 ก็คือเป็นการลดความร้อน ถ้าเกิดสมมุติว่าผนังตรงนี้เป็นผนังของตัวบ้านเลยมันจะรับความร้อนเต็มๆเลย แต่การมีระเบียงอีกชุดหนึ่งมันจะช่วยลดความร้อนให้บ้านหลังนี้มันไม่ร้อนมาก ส่วนตัวห้อง Master Bedroom นะครับทุกคนหลักๆ ห้องนี้ไม่ได้มีอะไรมากแล้วนะฮะก็คือเอาไว้นอนเป็นหลักเลยนะครับวางเตียงขนาดใหญ่ไว้ตรงกลาง แล้วรอบๆก็มีพื้นที่เก็บของมีพื้นที่นั่งเล่นอะไรนิดๆหน่อยๆ แต่สำคัญเลยของห้องนี้นะครับคือพื้นที่ระเบียงส่วนตัวตรงนี้ ระเบียงอันนี้ถ้าสังเกตนะทุกคนคือผนังด้านข้างเนี่ยเป็นผนังทึบหมดเลยนะไม่ได้มีช่องเปิดด้านข้าง แต่ช่องเปิดจะอยู่บนหลังคาแทนนะครับคือตรงนี้เป็น open air เลย สมมุติว่าฝนตกก็คือเปียกแดดออกก็คือร้อนนะครับแต่ว่าคนออกแบบเนี่ยเขาตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ เพราะว่าเขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับซีนส่วนตัวเป็นวิวส่วนตัวของคนที่เป็นเจ้าของบ้าน ห้องนี้มันเราสามารถดัดแปลงระเบียงของเราเป็นอะไรก็ได้จะทำเป็นแบบระเบียงตกแต่งแบบที่เขาทำอยู่วันนี้ หรือจะทำเป็นสวนป่าปลูกต้นไม้เยอะๆเป็นมุมมีกระถางต้นไม้ หรือว่าทำเป็นพวกบ่อเลี้ยงปลาทำเป็นมุมเลี้ยงสัตว์อะไรของเราก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับเป็นความสุขเล็กๆอ่ะของคนที่เป็นเจ้าของบ้านที่แบบเราสามารถดัดแปลงให้มันเป็นอะไรก็ได้ตามใจเรา โอเคครับทุกคนจบเรียบร้อยนะฮะสำหรับ Villazo 11 นะครับบทสรุปของที่นี่ผมอยากจะบอกแบบนี้เลยนะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเนี่ยคุณมองหาบ้านทำเลในเมือง มีงบประมาณเท่านี้ 70-80 ล้านนะครับ แล้วคุณมาดูที่นี่แล้วคุณชอบ คุณซื้อไปเลยครับ ผมจะบอกว่ามันไม่ได้มีโปรเจกต์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ และที่นี่มันก็มีแค่ 4 ยูนิตเอง ที่ดินย่านอารีสะพานควายเนี่ยแถวนี้มันจะกลายเป็นคอนโดกันไปหมดแล้วนะครับ ดังนั้นการที่จะหาบ้านเดี่ยวแบบนี้ได้อะแล้วมีขายด้วยอ่ะและเป็นมือหนึ่งด้วยมันค่อนข้างยากนะครับ แต่อย่างไรก็ดีผมก็จะเล่าถึงข้อดีข้อเสียของที่นี่ให้ฟังอีกทีแล้วกันเผื่อว่าคุณกำลังเปรียบเทียบกับที่อื่นอยู่สำหรับข้อดีของที่เนี่ยคือพื้นที่เขาใหญ่ คือที่ดินเขา 60 กว่าตารางเมตรเท่านั้นเอง แต่พื้นที่ใช้สอยอ่ะเขาสามารถทำบ้านได้แบบ 600 กว่าเกือบ 700 ตารางเมตรเนี่ยซึ่งพื้นที่เขาเยอะมาก ข้อดีอย่างที่ 2 คือที่นี่เขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่อง privacy นะครับ ตั้งแต่เรื่องการออกแบบช่องแสงหน้าต่าง การวางทิศของตัวบ้านอะไรต่างๆเนี่ยคือเขาคิดมาเยอะมากแล้วนะฮะ และอย่างหนึ่งที่เขาคิดเยอะมากไม่แพ้กันก็คือเรื่องของวัสดุในการตกแต่ง ว่าอะไรควรจะอยู่ตรงไหน ควรจะใช้วัสดุแบบไหนอะไรเงี้ย Home Automation ระบบต่างๆที่เขาใส่มาในบ้านเนี่ย คิดมาให้อย่างค่อนข้างจะเพียบพร้อมและเราทำอีกไม่เยอะเราก็สามารถจะเข้าอยู่ได้เลยแต่ข้อจำกัดของที่นี่ก็มีเหมือนกันคือที่เนี่ยเป็นบ้านหน้าแคบคือเมื่อเทียบกับบ้านราคา 70-80 ล้านด้วยกันอ่ะที่นี่มันอาจจะไม่ได้มีสเปซที่มันโอ้โหแกรนมากๆ OR มากๆขนาดนั้นแต่ถามว่ามันเพียงพอกับการใช้งานไหมมันเกินพอนะครับเพราะว่าสเปซเขาเยอะอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่าก็อาจจะเป็นข้อจำกัดเหมือนกันคือครัวที่เขาให้มาพื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากเมื่อเทียบกับขนาดของบ้านนะครับโอเคใช้งานกันเองในครอบครัวเนี่ยมันน่าจะเพียงพอแหละแต่สมมุติว่าเป็นบ้านที่อาจจะเน้นเรื่องกินเยอะหน่อยชอบทำอาหารจริงจังในบ้านหรือชวนเพื่อนมาบ้านมาปาร์ตี้ที่มันต้องแบบใช้ครัวเยอะๆหนักๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่พอได้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ Villazo 11 พหลอารีนะครับวันนี้BoomTharisขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย